สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ เครื่องรางหรือรูปแกะสลักนำโชค อีกอย่างหนึ่ง เครื่องรางนำโชคนั้นก็คือ นกคุ้มนะครับ นกคุ้มนั้น เป็นเครื่องรางที่ เน้นทางด้าน นำโชคลาภ เงินทอง ทรัพย์ เข้าบ้าน เป็นการเสริมดวงทางด้านการทำธุรกิจค้าขาย การ ที่เราบูชานกคุ้ม หรือเครื่องหรือรูปแกะสลักนกคุ้มเข้ามาในบ้านนั้น ถือว่าเป็นการ คุ้มเงินคุ้มทองและรักษาโชคลาภทรัพย์สมบัติ ทัสถานของเรานั้นให้ คงอยู่เพื่อ ความมั่นคงภายในบ้านและครอบครัว บางท่านนั้นมีปัญหาทางด้าน เงินทองขัดสน มีหนี้มีสินการทำมาค้าขายติดขัด เมื่อได้บูชาหรือ มีรูปแกะสลักนกคุ้มเอาไว้ในบ้านก็ถือว่าเป็นการ แก้ ร้ายให้กลายเป็นดีทางด้านโชคลาภไปในตัวนะครับ นี้เป็นตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดู นี้เป็นรูปแกะสลักไม้นะครับ ก็จะมีสองตัว การมีรูป แกะสลักนกคุ้มหรือหรือเป็นเครื่องรางก็ได้นะครับ นกคุ้มนั้น ที่ถูกต้องควรจะมีลักษณะเป็นนกสองตัวคู่กันนะครับ หรือหนึ่งคู่นั่นเอง นกคุ้มนั้นก็คือ โดยธรรมชาติแล้วจะอยู่อาศัยกันเป็นคู่นะครับ จะไม่แยกจากกัน ดังนั้นการที่จะ มีนกคุ้มแกะสลักหรือการบูชาเป็นเครื่องรางมาในบ้านนั้นควรจะบูชาหนึ่งคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างทำมาจากไม้นะครับ นี่ เหมือนกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ